เล่นยังไงก็ไม่เลิกสักที
โอเคหมุนนิดนึง เป็นช่องหลวม เอาเลยค่ะ ลุ้นกันลุ้นกันจะแตกไหมไม่แตกไหม
เวลาถูอย่าถูแรงมากลูกกระดาษขาด
ครับ ก็มันมีสี
โอเคตรงนี้ต้องล้วงนิดนึง
เอาสีอะไรครับ
หนูก็เอาสีนี้
ก็เอาสีอื่นแทนก็ได้สีเหลืองแทนก็ได้สีน้ำตาลแทนก็ได้ลูกไม่เป็นไร
สีมันมีหลายสีเหรอ
ก็แค่เราแค่วาดรูปขึ้นมาลูกไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้ต้องอ้างอิงความจริงก็ได้อยากเป็นสีชมพูก็ยังได้เลย สีชมพูสีเขียวได้หมด
ลองรูดซิปดูหน่อย
พอแล้วนะแม่
อะไรลูก
แม่อยากกินนะ
แม่ให้แม่กิน
สวยไหม
ก็มันจะหมดแล้ว
เหรอตายแล้วหวง
หมุนหน่อยค่ะหมุนข้างกระเป๋าหน่อยโอเค
ขนมกับแม่เว้ยเฮ้ยรอด
เออ
มีการบอกแม่ว่าพอแล้วนะแม่อยากกินอีกนะ
อ่ะ ร้อยให้หน่อยสิคะพี่
ก็มันอร่อย
เก่งมาก วิพอดีเลยมีเด็กอยู่ตรงนี้ให้เด็กคนนี้สะพายให้ วันนี้มีนายแบบพรีเซนเตอร์ จ้างมาจากที่ไหนนะ
จำใช่ค่ะ
สามชัยวิทยา
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกเลย อร่อย
ลองใส่ขวดน้ำนี่รอดใส่ได้ไหมคะ ขวดน้ำใส่ข้างๆโอ้ เยี่ยมเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดทำอะไรรอด
เยี่ยมเลย
หนูตัดสายค่ะ
ตัดสายอะไรรอด
เด็กคนนี้ลองสะพายให้น้านิดนึงได้ไหมเนี่ย
รอดตัดสายอะไร
น้องกิว
ไม่
น้องกิวลุกเร็วทำงาน
โอ้โหไม่ให้ความร่วมมือเลย
น้องกิวแป๊บนึงให้น้า
เร็วลุกเร็ว
ไม่ให้ความร่วมมือเลยแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ตูนแป๊บนึง เดี๋ยวแม่จะได้เล่นกับหนูไงแม่บอกอะไรก็เชื่อแม่มั่งสิ
เดี๋ยวแม่จะได้จุ๊บ
เร็ว
เร็วลูกค้าจะได้ดู
ให้สะพายที่เราสะพาย
พี่รอดสะพายซะอ่ะพี่รอดเอาไปเลย
รอดตัดสายอะไร
ใบเนี้ย
ตัดแต่กำลัง
หนูไม่ต้องมาเรียกแม่
ให้พี่รอดเอาไป
ตัดสาย
นะ
เลย
ให้
แม่บอกว่าให้ไปทำนั่นก่อน
ตัดสาย